สวัสดีจากประเทศเยอรมนีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีนะคะ วันนี้คุณรตีจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องที่คุณรตีเคยไปเที่ยวเมือง Amsterdam ประเทศเนเธอร์แลนด์หรือประเทศฮอลแลนด์นะคะ ว่าคุณรตีได้ไปพบไปเห็นไปเจอหรือไปเที่ยวที่ไหนทำกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวคุณรตีเล่าให้ฟังค่ะ เมื่อครั้งที่คุณรตีไปเที่ยวเมือง Amsterdam ประเทศเนเธอร์แลนด์หรือประเทศฮอลแลนด์นี่นะคะ ได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างแล้วไปเห็นไปพบไปเจออะไรบ้างไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะคะ คำตอบก็คือ ก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะคะกิจกรรมหลักๆก็พวกเราก็ลงรถไฟที่สถานีรถไฟกลางในเมือง Amsterdam นั่นแหละค่ะเป็นสถานีรถไฟใหญ่นะคะ หลังจากนั้นก็เดินค่ะ เดินชมเมืองเดินไปเรื่อยๆชมนั่นชมนี่ไปเห็นอะไรที่เป็นอาหารพื้นเมืองหรือเครื่องดื่มอย่างเงี้ยพวกเราก็แวะทานแวะดื่มไปเรื่อยๆเดินชมเมือง จากถนนนี้ไปถนนนั้นหรือซอยนี้ไปซอยนั้นคืออยู่ประมาณนี้นะคะ เเพราะเมือง Amsterdam เนี่ย โดยส่วนตัวคุณรตีนะคะคิดว่าเมืองนี้มีเสน่ห์อยู่ในตัวนะคะ เขาเต็มไปด้วยคลองนะคะเมืองนี้ คลองเล็กคลองใหญ่คลองน้อยและก็แม่น้ำ เนี่ยคือมีแต่น้ำ <laughs> เดินไปตรงไหนนะคะก็เห็นแต่คลองแล้วก็เห็นเรือเต็มไปหมดนะคะบ้านเรือนอย่างเงี้ยก็ตั้งอยู่ริมคลองมีถนนเล็กๆน้อยๆ คนส่วนมากในเมืองนี้ใช้จักรยาน <laughs> นะคะคือใช้จักรยานเพราะว่าถนนมันเล็กไงคะคือบางถนนก็เป็นวันเวย์บางถนนก็ปิดอย่างเงี้ยไม่ให้รถยนต์เข้านะคะคนพื้นเมืองเนี่ยน่าจะใช้จักรยานเป็นส่วนมากเพราะเดินไปตรงไหนส่วนไหนก็เห็นแต่จักรยานเต็มไปหมดเลยนะคะแล้วก็ตามที่จอดต่างๆจักรยานเนี่ยจอดเต็มไปหมดเลย นะคะนี่คือสิ่งที่คุณรตีทำคือเดินค่ะเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นอะไรน่าสนใจแล้วก็แวะชมนะคะตามข้างทางเดินชมตึกรามบ้านช่องบ้านเก่าสไตล์ดัชสไตล์ฮอลแลนด์นี่นะคะก็ชมไปเพลิดเพลินเจริญใจไปค่ะ และอีกกิจกรรมหนึ่งที่ทำก็คือนั่งเรือชมเมืองนะคะ คุณรตีบอกแล้วนะคะว่าเมือง Amsterdam เนี่ยเขาเต็มไปด้วยคลองนะคะคลองเล็กคลองน้อยคลองใหญ่พวกเราก็เออไปนั่งเรือชมเมืองกันนะคะ การนั่งเรือเนี่ยจะมีหลายราคานะคะแตกต่างกันไปแล้วแต่ว่าเป็นเรืออะไรใช้เวลานานเท่าไหร่ นะคะในวันนั้นคุณรตีนั่งเรือแบบหลังคาเปิด เป็นคล้ายๆกับสปีดโบ๊ทนะคะแต่ว่าก็คือเขาขับไปช้าๆเป็นเป็นเรือธรรมดานี่แหละค่ะที่นั่งก็จะเป็นไปตามรูปเรืออย่างเงี้ยนะคะเหมือนเป็นรีรีอย่างเงี้ยตามรูปเรือนั่นแหละค่ะ ก็นั่งฝั่งทางนี้ถ้าสมมติว่าเรานั่งฝั่งทางนี้ถ้าตอนไปเราอยู่ฝั่งทางที่ ชายฝั่งนะคะที่เป็นหมู่บ้านเป็นตึกรามบ้านช่องเราก็จะได้ชมทางนี้พอตอนกลับมาอีกเขาก็กลับอีกด้านหนึ่งเราก็ได้ชมอีกฝั่งด้านที่เหลือนะคะก็จะอยู่ประมาณนี้แต่เรือเนี่ยเขาพาเราไปทุกซอกทุกมุมทุกคลองเลยนะคะคลองเล็กคลองน้อยเข้าไปได้หมดเลยนะคะเอ่อแล้วก็ถ้ามีตรงไหนที่เป็นจุดน่าสนใจเขาก็จอดเรือแล้วก็อธิบายให้ฟังว่าตรงนี้คืออะไร นะคะคือคนเรือเนี่ยเขาเป็นไกด์ไปในตัวด้วยเขาพูดได้ทั้งภาษาอังกฤษและภาษาเยอรมันนะคะ หลังจากจบทริปนั่งเรือชมเมืองแล้วนะคะก็เดินค่ะเดินชมเมืองอีกนะคะ <laughs> เดินไปเรื่อยๆก็ถึงเวลาทานอาหารแล้วก็หาอะไรทานกันหาอะไรดื่มนั่งดื่มนั่งทานอาหารชมวิวชมเมืองชมคลองไปเรื่อยๆนะคะนักท่องเที่ยวก็เยอะค่ะนะคะหลังจากที่ทานอาหารเที่ยงก็เดินกันอีก อีกจุดหนึ่งนะคะที่คุณรตีได้ไปชมก็คือ ย่านไชน่าทาวน์อย่างเงี้ยค่ะก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของ Amsterdam นั่นแหละค่ะเป็นอีกถนนถนนหนึ่งนะคะ เป็นไชน่าทาวน์ก็จะมีร้านอาหารจีนร้านอาหารไทยแต่ส่วนมากร้านอาหารจีนเยอะเลยค่ะตรงไชน่าทาวน์นะคะ และอีกย่านหนึ่งต่อมาหลังจากที่เราเดินจากไชน่าทาวน์มาเรื่อยๆนะคะก็จะเห็นอีกย่านหนึ่งเรียกว่าย่านโคมแดงนะคะ <laughs> โคมแดงนี่หมายถึงอะไรโคมแดงนี่ก็คือเป็นย่านที่ มีบริการโสเภณีนะคะอ่ะพอพูดถึงเรื่องโสเภณีคุณรตีเล่าให้ฟังก่อนนะคะว่า โสเภณีที่ ต่างประเทศนี่นะคะอย่างในยุโรปเนี่ยอย่างที่คุณรตีรู้จักก็คือที่เยอรมนีหรือที่ประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ยเขาทำถูกต้องตามกฎหมาย นะคะเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะคะคือเรายกย่องและให้เกียรติเขาเพราะว่านั่นคือเขาประกอบอาชีพนะคะไม่ใช่เรื่องน่าอายไม่ใช่เรื่องที่ต้องไปดูถูกดูแคลนเขานะคะพอพูดคำว่าโสเภณีเนี่ยเราก็เข้าใจเลยนะคะว่านั่นคืออาชีพอีกอาชีพหนึ่งของเขาเขาทำถูกต้องตามกฎหมายทำอยู่บนดินนะคะ <laughs> ทำบนดินไม่ได้ทำใต้ดินนะคะอันนี้เขาเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายแล้วทุกคนเนี่ยเขาต้องมีการตรวจสุขภาพตรวจโรคตรวจอะไรอยู่เป็นประจำมีการ control สุขภาพร่างกายเขาเป็นประจำด้วยแล้วก็ทำงานเสียภาษีด้วยนะคะอันนี้คือเล่าให้ฟังในเรื่องว่าโสเภณีว่าทำไมต้องมีถนน โสเพณีด้วยทำไมต้องมีถนนโคมแดงด้วยนะคะอันนี้เข้าใจนะคะว่าหมายหมายความว่ายังไงโอเคค่ะก็ไปเดินนะคะเดินไปเรื่อยๆตามถนนที่เขาเขาเรียกว่าย่านโคมแดง ที่สังเกตได้นะคะว่า ตึกไหนหรือห้องไหนส่วนไหนจะเป็น ที่ขายบริการหรือมีโสเพณีบริการนะคะก็คือสังเกตว่าเขาจะเปิดไฟสีแดงๆแล้วก็มีม่านนะคะสีแดง <laughs> แล้วเวลาเราเดินผ่านไปเนี่ย เอ่อเขาจะทำเป็นห้องนะคะเป็นห้อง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 แต่ละห้องเนี่ยก็จะมีเป็นหน้าต่างหรือประตูกระจก คือถ้าเปิดม่านออกเนี่ยก็คือเราจะเห็นผู้หญิงที่ เขานั่งอยู่ในนั้นนะคะนุ่งน้อยห่มน้อยโชว์สัดส่วนโชว์ร่างกายของเขา นั่งรอแขกอยู่ในห้องนั้นนะคะถ้าแขกเดินผ่านไปไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายถ้าต้องการเข้าไป พบ ผู้หญิงนะคะก็คือเปิดประตูเข้าไปเลยนะคะหรือเวลาเราเดินผ่านไปนี่นะคะก็จะมีผู้หญิงที่เขาเปิดม่านไว้นะคะยืนอยู่บางทีเขาก็โบกไม้โบกมือให้พวกเรายิ้มชะไม้ชายตาให้พวกเรานะคะ พวกเราก็โบกไม้โบกมือให้เขายิ้มให้เขาอย่างเงี้ยค่ะ คือมันไม่ใช่เรื่องน่าอายไม่ใช่เรื่องที่ต้องไปดูถูกอาชีพเขานะคะเราก็ให้เกียรติเขาหลังจากที่เราเดินผ่านย่านโคมแดงมาแล้วนะคะพวกเราก็เดินตามถนนเลียบคลองไปเรื่อยๆ ก็ไปเจออีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะคะเขาเขียนว่าเป็นพิพิธภัณฑ์โสเพณี เออก็น่าสนใจนะคะเขาก็มีทางให้เข้าแล้วต้องซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าไปนะคะเข้าไปชมแล้ว เขาบอกว่าพิพิธภัณฑ์โสเพณีที่อยู่เมือง Amsterdam เนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์โสเพณีแห่งแรกของโลกนะคะเป็นแห่งแรกของโลกด้วย <laughs> ถ้าใครมีโอกาสนะคะถ้าไปเที่ยว Amsterdam เนี่ยไปลองเข้าไปชมดูนะคะในวันนั้นคุณรตีไม่ได้เข้าไปชมคือยืนอยู่แต่ข้างนอกด้วยจำกัดเรื่องเวลาของพวกเราที่เราจะเดินทางกลับเยอรมนีนะคะก็เลยไม่ได้เข้าไปชมดูรายละเอียดภายในว่าเป็นยังไงแต่เห็น ป้ายด้านหน้าเขานะคะเขาก็จะบอกเวลาเปิดปิดแล้วก็ค่าเข้าชมเท่าไหร่มีอธิบายเป็นภาษาอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จะมีโฆษณาติดอยู่ด้านหน้าว่า ภายในพิพิธภัณฑ์โสเพณีแห่งเนี้ยเขาจะมีเรื่องราวของโสเพณีนางหนึ่งนะคะที่เป็นโสเพณีที่ popular ที่เป็นที่นิยมที่สุดของคนที่มาเที่ยวโสเพณีที่เมือง Amsterdam นะคะเป็นนาง number one ของ Amsterdam นะคะเขาก็จะมีเรื่องราวของ ผู้หญิงคนนี้อยู่ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะแต่เสียดายคุณรตีไม่ได้เข้าไปชมแต่คราวหน้าคงไม่พลาดจะต้องไปนะคะ จะต้องไปค่ะนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะพวกเราก็เดินมาที่สถานีรถไฟ แล้วก็อยู่ด้านตรงข้ามกับสถานีรถไฟเนี่ยเหมือนมันจะเป็นแม่น้ำใหญ่ๆพวกเราก็นั่งเรือเฟอร์รี่ข้ามไปฝั่งโน้นนะคะ นั่งเรือเฟอร์รี่ข้ามฝั่งนี้นะคะคือฟรีไม่ได้เสียเงินเขาจะมีข้ามตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงว่าอย่างนั้นที่เราถามรายละเอียดนะคะ ไปเพื่อว่าอยากไป ขึ้นนั่งชิงช้าแต่ชิงช้าตรงนั้นไม่ใช่ชิงช้าสวรรค์นะคะเป็นชิงช้าที่แกว่งนี่ค่ะ อยู่บนตึกสูงนะคะตึกสูงตรงนั้นน่าจะเป็นโรงแรมแล้วก็อยู่ตรงดาดฟ้าของของตึกสูงตรงนั้นของโรงแรมนั้นนะคะมีชิงช้าเขาบอกว่าเป็นชิงช้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะทีนี้พวกเราก็ไปเข้าคิวคนก็เยอะมากนะคะนักท่องเที่ยวก็เยอะในวันที่คุณรตีไปก็ไปเข้าคิวซื้อซื้อบัตรซื้อตั๋วเพื่อจะขึ้นไปนะคะปรากฏว่าพอไปถึงคิวที่เราจะซื้อตั๋วแล้วนะคะเขาบอกว่าถ้าเราจะซื้อบัตรซื้อตั๋วที่จะนั่งชิงช้านี่นะคะชิงช้าแกว่งนี่นะคะ ต้องรอคิวหนึ่งชั่วโมง เพราะว่าคนรอคิวเยอะแล้ว คิวจะยาวเขาจำกัดว่าขึ้นได้ทีละกี่คนส่วนมากที่เห็นก็คือนั่งแกว่งทีละคนนั่นแหละค่ะ <laughs> แต่ไม่รู้ใช้เวลานานเท่าไหร่ตรงนี้คุณคุณรตีไม่ได้ลงรายละเอียดไม่ได้สอบถามรายละเอียดตรงนั้นนะคะพอเขาบอกว่าต้องรอหนึ่งชั่วโมงพวกเราก็เลยไม่รอนะคะก็เลยไม่ได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วตรงนั้นก็เลยกลับเพราะว่ากว่าพวกเราจะขึ้นไปแล้วก็กว่าจะไปนั่งรออีกเป็นชั่วโมงแล้วก็ไม่ทราบว่าหนึ่งชั่วโมงจะเสร็จไหมเกิดมันมืดมาฝนตกมาอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้เห็นวิวไม่ได้ชมวิวตรงนั้นนะคะก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเอาไว้คราวหน้าแล้วกันจะได้ไม่ไม่ไม่พลาดนะคะคือคราวหน้าเนี่ยมีติดไว้อยู่สองเรื่องนะคะว่ายังไงต้องไปชมให้ได้หรือต้องไปดูให้ได้คือหนึ่งชิงช้านี่แหละค่ะชิงช้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกต้องไปนั่งแกว่งสักครั้งหนึ่งอยู่บนดาดฟ้าตึกสูงนะคะอันที่สองก็คือ พิพิธภัณฑ์โสเภณีนี่แหละค่ะถ้าคุณรตีไป Amsterdam คราวหน้าต้องมุ่งหน้าไปเข้าไปชมตรงนี้ให้ได้ว่าข้างในเขาจะเป็นยังไงเขาจัดพิพิธภัณฑ์ยังไงบ้างนะคะคือมันแปลกเราไม่เคยได้ยินเราไม่เคยพบเคยเห็นนะคะเราต้องไปดูต้องไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมในตรงนี้ อย่างน้อยก็เป็นความรู้รอบตัวความรู้รอบด้านของพวกเรานะคะและอีกที่หนึ่งนะคะที่ผู้คนมักถามว่าเออไป Amsterdam เนี่ยได้ไปชิมเค้กไหมหรือได้เข้าไปในร้าน กาแฟหรือไปในคาเฟ่ไหมนะคะ ถ้าพูดไปแล้วเรื่องคาเฟ่หรือร้านกาแฟหรือทานเค้กเนี่ยก็เป็นเรื่องธรรมดาไปเมืองไหนก็มี <laughs> นะคะไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ว่าที่ Amsterdam เนี่ยเขาจะมีพิเศษสุดไปกว่านั้นนะคะสำหรับคนที่เดินเข้าไปในคาเฟ่ หรือจะไปทาน เค้กอะไรประมาณนี้นะคะ เขาจะมีเค้กกัญชาหรือว่าเป็นคาเฟ่ที่เราเข้าไปแล้วเราไปดื่มด่ำกับกัญชานะคะเพราะว่าที่นั่นกัญชาไม่ผิดกฎหมายนะคะ แต่ตรงนี้คือคุณรตีก็เดินเข้าไปค่ะเดินเข้าไปชมข้างใน สองสาม ที่นะคะแต่เขาห้ามถ่ายรูปนะคะ บรรยากาศที่เราเดินเข้าไปเนี่ยก็คือเป็นไฟสลัวสลัวนะคะเขาก็จะขึ้นป้ายด้านด้านหน้าด้านทางเข้าเลยนะคะว่าห้ามถ่ายรูป พอเดินเข้าไป คนที่นั่งตามโต๊ะต่างๆก็เหมือนคาเฟ่ทั่วๆไปนั่นแหละค่ะแต่ว่าเป็นไฟสลัวสลัวไฟแสงสีมืดๆหน่อยอะไรประมาณนี้แล้วก็ ที่เดินเข้าไปเนี่ยก็จะมีแคชเชียร์เหมือนกับว่าเราไปจ่ายเงินหรือเราไปสั่งก่อนว่าเราจะเอาอะไรนะคะอันนี้คุณรตีไม่ได้ลองค่ะแค่เข้าไปชมเฉยๆนะคะยังไงถ้าใครอยากไปลองเนี่ยก็ไปเที่ยว Amsterdam แล้วลองเข้าไปดูนะคะ นี่ก็คือประสบการณ์แล้วก็เรื่องราวที่คุณรตีได้ไปเที่ยวเมือง Amsterdam ประเทศ Netherlands หรือประเทศฮอลแลนด์นะคะแล้วก็ยังมีเรื่องตื่นเต้นอีกเรื่องหนึ่งนะคะเดี๋ยวคุณรตีเล่าให้ฟังในคลิปหน้านะคะรอติดตามนะคะว่าเป็นเรื่องอะไรประสบการณ์อะไรทำให้คุณรตีตื่นเต้นตอนที่ไปเที่ยวเมือง Amsterdam ประเทศ Netherlands นี้นะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะวันนี้คุณรตีก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเข้ามารับชมแล้วก็ให้กำลังใจคุณรตีมาตลอดนะคะคุณรตีก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมีสุขภาพร่างกายและจิตใจแข็งแรงปลอดโรคปลอดภัยอายุยืนยาวและก็ร่ำรวยร่ำรวยไปด้วยกันพร้อมๆกับคุณรตีนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ